ต้องตั้งระบบ ห่วง สวัสดี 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 เฮ้ยติดหน้าจอ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ใส่แว่นตาก็เหมือนไกลๆนะ ถอดแว่นตาก็มองไม่เห็น สวัสดีค่ะ โอ้ยพอจะขึ้นไลฟ์ได้ <laughs> มีเสียงไหมหรือว่า เป็นอะไร อะไร เขียนมาคุยกัน อากาศดีอยู่คนเขาก็เดินธรรมดา ใส่ไฟไหม้ที่ไหน โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ว่างก็มาทักทายกันมา พูดมาคุยกันกับที่นี่ เป็นไรวะ เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเดี๋ยวขอไปดูหน่อย เนี่ยอยู่ต่างประเทศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขาปิดหน้าต่างกันเราก็ไม่รู้ไม่เห็นเลย ไม่เดินมาก็ไม่รู้ มีอะไรกัน ปิดหน้าต่างก่อนหนาว เป็นไรวะ มีอะไร อยากรู้อยากเห็นอีก สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี พี่ๆน้องๆ อยู่ไหน มากันยัง นี่ก็ปอกกระเทียม ปอกกระเทียม สวัสดี เขามีอะไรวะข้างนอก คนก็วิ่งกันใหญ่ มานั่งแปะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะสารแนแม้กระทั่งหมาขี้หมาเยี่ยวเนี่ยเห็นหมด ไม่เห็น ไม่รู้เรื่อง ต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย พอเรามานั่งแปะ ถึงมาเห็น ปอกกระเทียมจะทำ ซอส ซอสกระเทียมเนี่ยปอกกระเทียม ปอกกระเทียมพี่นีกำลังจะปอกกระเทียมจะทำซอส เพราะลูกเขาอยากจะกินเนื้อย่าง ลูกเขาชอบไงไอ้ตัวเล็กมันชอบกิน ต้มพะโล้ก็ให้หม้อ ตาก็เหลือบมอง ไม่กล้าถ่ายทอดเดี๋ยวมันจะ กดไง ไม่กล้าเอาไปให้เห็น บางคนก็ถ่ายแล้วก็เห็นประเทศไทยก็เห็นอะไรก็ถ่ายนะ แต่เราไม่กล้าไงเราไม่กล้า มันกำลังขึ้นไลฟ์เดี๋ยวมันออกสื่อ ออกสื่อแล้วมัน กด ผิดกฎของเรา จะมีอย่างอื่นเดี๋ยว ถ่ายไปถ่าย จับกล้องเดี๋ยวไปเอา มีโทรศัพท์อีกอันเดี๋ยวไปถ่าย ถ้ามีอะไรนะ เราก็ไม่เข้าใจนะ <laughs> อยากไปสารแหน่กันนะ ขึ้นไลฟ์แล้วก็อยากลงไลฟ์วิ่งอยากวิ่งไปดู สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ก็ไม่มีอะไรหรอก เนี่ยเปิดหน้าต่างขึ้นเลยอะเปิดหน้าต่างขึ้นสูงแล้ว ยกผ้าม่านขึ้น แต่ไม่กล้าวิ่งไปดู ปิดถนนแล้ว เราก็ว่าเอ๊ะเมื่อกี้ได้ เห็นได้ยินรถพยาบาลรถตำรวจอะไร แต่เราก็ไม่ได้ เอะใจเนาะ ถ้าอยู่ในบ้านน่ะเราจะไม่ได้ยินเสียงอะไร ได้ยินรถแต่เราไม่รู้จะ โอ้ย ไม่รู้ก็มีอะไร พี่ก็จะทำซอสกระเทียม ปอกกระเทียมเนาะ แล้วก็จะ เหม็น ลูกก็ชอบกินมากเลยซอสกระเทียม แล้วเราก็จะ ทำให้เขา ทำลูกชาย เขาชอบมาปิ้งย่างกินของเขาอะไรเงี้ย คือเราทำให้เขาแล้วเขาก็ได้กินเนาะ เขาก็ อร่อยอร่อยอร่อย คือว่า ทุกอย่างมันก็อร่อยเนาะถ้าซอสไม่อร่อยมันก็ไม่อร่อยเนาะ มันต้องอยู่กับซอส ลูกของเราเนี่ยเรารักเป็นดวงใจนะ นี่อยากพูดให้ทุกคนฟังว่า ทำไมลูกรักพี่นีเพราะว่าพี่นีคิดถึงเขา มีรักเขา เด็กเนาะเขาจะรู้นะว่าแม่พ่อแม่รัก เขาแบบไหนอะไรเงี้ย เขาห่วง เขาที่นี่ก็ดื่มดื่มดื่มกึบกึบเก็บเก็บ ตามประสาของชีวิต โลกหนึ่ง ใบหนึ่งของคนแก่คนเฒ่าเนาะ ที่ได้สู้ชีวิตมา เออ ค่อน <laughs> จะครึ่งนะค่อน ค่อนหนึ่งของชีวิต คือ เราเลี้ยงลูก สมมติว่าเรามีลูก ติดฟันปลอมลิ้นมันติดฟันปลอมไง สมมติลูกอ่ะเขาจะเข้าใจพ่อแม่เขา เราไม่ต้องอธิบายเขาฟังหรอก ต้องไปพร่ำไปเพ้อไม่ต้องไปตะโกนด่าหรือว่า ไปล้ำเลิกอะไรอ่ะเขาจะรู้เด็กเขาจะรู้เองว่า พ่อแม่ เขาเป็นไงอะไรเงี้ย ความพูด <laughs> คนเราจะภาคภูมิใจนะต้องคุยว่าผัวดี ผัวไม่ดีอะไรเนาะ มันจะมาของมันเองมันจะมา อย่างเรานี่เราตอแหลไม่เป็นไงเราโกหกไม่เป็นไงว่ะไม่เคยมีผัวดี เกิดมา มีผัวคนแรกดีแต่เขาก็ดีของเขาอย่างนั้นแหละ ผัวของเราคนแรกเขาดีแบบ เขาไม่เข้าใจนะ เออผัวอายุ42เมียอายุ20อะไรเงี้ย20 22 23อะไร มันต่างวัยสมัยก่อนเนี่ยผัวเขาก็ ไม่คิดนะเขาไม่รู้ว่าเมียรักเขา เหลือเกิน รักเหลือเกินนะรักมาก รักผัวเหลือเกินแต่ผัวเขาไม่เข้าใจนะความรักมันอยู่ในใจเนาะไม่ได้ตะโกนออกมาเขาไม่เห็น ไม่ใครเห็นอกเราหรอก เวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครรู้ ถ้าไม่พูดก็ไม่มีใครเห็นในอกเราเนาะ ไม่มีเรื่องเล่าก็มีเรื่องต่อไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เออวิ่งได้ละรถวิ่งได้ เมื่อกี้ก็ปิดทาง โอ้เราไม่รู้นะ ขนาดอยู่ตรงนี้ไม่รู้เลยว่ามันมีอะไร สวัสดีค่ะสวัสดี สวัสดี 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 โอ้โอนโอนเอ็นแล้วนะ ดื่มไปสองแก้วแล้ว ไม่ค่อยสบายหรอกแต่ก็ดื่มไปงั้นน่ะ คือว่าชีวิตสุดท้ายดื่มแล้วมันไม่ได้ทุกข์ใจใคร ดื่มเพื่อความสบายสบายสบาย ดื่มแล้วไม่ได้ทำความเดือดร้อนใครเนาะ ดื่มมันก็ดีก็ แล้ว บางคนดื่มแล้วอาละวาด ดื่มแล้วมีปัญหาดื่มแล้วก็ ไปทำร้ายข้าวของดื่ม นู่นนี่ดื่มสร้างสรรค์มันก็น่าดื่มเนาะ สุราเขาไม่ได้ทำให้คนเลว แต่คน มันอยากเลวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บางครั้งคนเราชีวิตนะคิดบวกคิดลบเนาะ ถ้าคน คิดลบมันก็ลบ คิดบวกมันก็บวกเนาะคนก็ดื่มแบบสบายสบาย คุยแบบดีๆคุยแบบมีความสุข คุยแบบไม่มีปัญหาก็คุยกันได้ทั้งคืน นอนหลับ หลับฝันดีคิดถึงกัน ละเมอหากัน บางทีนอนหลับยังละเมอหากัน แต่บางคนนี่ดื่มแล้วก็มีปัญหาใจร้าย ทำร้ายลูกทำร้ายเมียก็ไม่สมควรดื่ม ดื่มแล้วก็ไปคิดว่าเออไอ้นู่นเป็นนี่นี่เป็นก็ไม่ต้องดื่ม คนบางทีเนี่ยใจ คนน่ะบางครั้งจะไม่พูดว่า ดิฉันน่ะเป็นคนใจดี ฉันใจร้ายเพราะตอนฉันดื่มอย่าไปคิด ห้ามคิด ห้ามคิดเด็ดขาด คนมันจะชั่วโดยสันดาน แต่ไม่กล้าแสดงออก คนดื่มดีมันก็มี คนเมาอ่ะเขามีเหตุผลก็มีเยอะ อย่าไปคิดว่าดื่มสุราแล้ว มันจะเหี้ย คนมันจะเหี้ยมันก็เหี้ย โดยสันดานคือว่า ทำไมฉันไม่ดื่มเหล้า เพราะว่า เดี๋ยวฉันจะเหี้ย ฉันจะไม่ดี ก็คือว่าสันดานมันไม่ดีนะ อย่างของเราเนี่ย ถูกกินแล้วกูเหนื่อยอ่ะ พวกนี้ตื่นเช้ามา กูไม่รู้จะทำยังไงอะไร เราก็ว่าไปเหนื่อย มันเหนื่อยอ่ะ ก็คือ ไม่ใช่ว่าเรา คนที่เขาหยุดดื่ม คนที่เขาดื่มเนี่ย บางคนเขาเป็นโรคซึมเศร้าเนาะอาการที่เขาหนักเนาะ เขาไม่ดื่มก็เพราะเหม็นกระเทียมนะ <laughs> คนที่เขาไม่ดื่มอ่ะก็คือ เขามีเหตุผลอะไรแต่อาการของเขามันเยอะไงเขาเหนื่อย คือดื่มแล้วเขาก็ แบบ เขาไม่แข็งแรงไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ไปทำลายใครเขาอยู่ในโลกของเขา เอาอย่าปิดเสียง <laughs> ลืมไป ขึ้นไลฟ์ก็ลืมปิดเสียง บางคนนะ บางคนก็จะบอก คนขี้เมาคนดื่มคนอะไร คนดื่มเขาไม่ได้ไปทำร้ายคนนะเขาดื่มแบบสนุกสนานเขาดื่มแบบ ร้องเพลง สนุกสนานอะไรในชีวิตเขาเขาไม่ได้เบียดเบียนใครเนาะ เขาไม่ได้ เหม็นกระเทียม เขาก็จะอยู่ในโลกของเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่คน บางทียังไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะ ไม่ได้เมาอะไรเลยนะเมากิเลสอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะ ชอบว่าคนไง ก็จะว่าแบบโอ้ย อย่างนี้ขี้เมาเว้ย <laughs> อะไร อย่างนี้ขี้เมาคนเมาบางทีมันก็เพี้ยนนะเอาเรื่องจริง ไม่ใช่เมาจะถูกหมดนะ แล้วคนดีไม่ใช่ว่าจะถูกหมดนะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่มีอุ้ย ไม่มีใครอยากคุยด้วยกับพี่นีเหรอชอบฟังเหรอ <laughs> ฟังก็จะคุย <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรไม่มี คนขึ้นเลยอ่ะ ไม่มีคอมเมนต์เลย ไม่มีเลยเนี่ย <laughs> นั่งคุยคนเดียว จะทำผมใหม่มั้งตรงนี้ พระอาทิตย์ขึ้นด้วย โอ้แกะกระเทียมได้หนึ่งหัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวทำซอสกระเทียม เพราะลูกชายชอบมาก มายองเนสกับซอสกระเทียมเพราะว่า กลับมาจากร้องเพลงเนี่ย เดี๋ยวเขาก็มานั่งย่างปิ้งอะไรเขากิน ชีวิตเด็กเนาะคนเป็นแม่เนาะ ลูกเขาอยากมีความสุขและแม่ก็ทำให้ เนี่ยคนเป็นพ่อแม่คนน่ะ ไม่ต้องไปแสดงเยอะ ไม่ต้อง ไปอะไรเยอะหรอก กระตุ้นนิดๆหน่อยๆ พูด วัยเด็กน่ะ จะสำคัญมากนะเลี้ยงลูกอะ ลูกเขาจะปลูกฝังในวัยที่เขา ออกมาจากท้องเราแล้วก็ ตรงที่ว่า เขากำลังมีความรู้สึก ในสมองเขาใน ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเขาเนาะ เขากำลังที่ จะเจริญเติบโตเนี่ยเราต้องปลูกฝัง ในวัยเด็กที่เราจะปลูกฝังเขาว่า เราจะทำไงให้ มันจะอยู่ในความรัก ความผูกพันเด็กมันตั้งแต่ เขาจะได้รับความรู้สึกของเราตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง เขาอยู่ในท้องเรา9 เดือน เขารับความรู้สึกแต่เขาไม่รู้หรอก พอเขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาเนาะ ความผูกพันการ เลี้ยงเขาออกจากท้องมาความรู้สึก ที่เขากำลังจะดิ้นจะคลานจะอะไรเงี้ยเขาไม่รู้หรอก เขาจะรู้ตอนที่ว่าเขากำลังหัดพูดหัดเดินหัดอะไรเงี้ย แต่เขารู้หมดนั่นแหละเด็กเขารู้หมดแหละ ความอบอุ่นอ่ะ มันก็ต้องปลูกฝังกันมาเด็กนะ พ่อแม่จะต้องปลูกฝังลูกเข้าใจมันไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่ว่าให้พี่เลี้ยงอะไรมาเลี้ยงลูกเราเหมือนเอเลโอลูกเรา ให้เขาเลี้ยงลูก เราไปหาเงินไง ทำงานไง หวังว่า พี่เลี้ยงก็คงเลี้ยงลูกดีผัวเลี้ยงลูกดีอะไรผู้ชายบางคนก็เหี้ยนะไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจหรอก การเลี้ยงลูก แล้วก็ไม่เข้าใจในความรู้สึกไม่ว่าหญิงชายนะเราไม่โทษใครนะ เม้นไม่ขึ้นเลย ไม่เด้งเลยไม่มีใครเม้นเลย ไม่มีใครเขียนมาหา มันเหมือนก็เขียนว่าอะไรมันค้าง จะไปกดตรงไหนอะ เขาบอกว่า มันเป็นอะไรเนาะ ถ้าใครอยากเขียนมาสักนิดสักหน่อยเขียนมาเลย ไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขานะ เวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นภาษาอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ เขียนเข้ามาหน่อยสิกดอะไรเข้ามานิด นี่เราจะลงไลฟ์อะขึ้นใหม่ เป็นไรนะ YouTube บ้าบอ เขียนอะไรของเขา ใครเข้ามาฟังก็กด ถ้า ไม่พร้อมที่จะคุยก็กดอะไรเข้ามาหน่อยใช่ไหมคะจะลงไลน์แล้ว เป็นไรอ่ะ มันค้างตึงเลย คนมันเป็นไรมันค้างปุ๊บ เดี๋ยวลงก่อนนะ